คุณผู้ชมค่ะในช่วงทานเจนี้นะคะ เราจะทานเจอย่างปลอดภัยและก็ถูกต้องตามหลักโภชนาการค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณประกายดาว แก้วโตทองนักวิชาการโภชนาการจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรมาพูดคุยในรายการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้คุณประกายดาวนะคะ เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนถึงข้อดีนะคะ ในการทานเจว่าส่งผลดีต่อร่างกายของเราอย่างไรค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับข้อดีของการทานเจนะคะ ก็มีมีหลายอย่างมากเลยค่ะ อันดับแรกก็ <coughs> ช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารของเราที่ได้ที่ได้ทำงานหนักเป็นเวลานานนะคะ จากการที่แบบบางคนอาจจะไปทานพวก
อืม
บุฟเฟ่ชาบูหรือของรสจัดๆต่างๆพวกนี้ค่ะ ก็ช่วยให้ระบบการย่อยเราได้พักผ่อนได้มากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังช่วยค่ะ
แล้ว ค่ะ อะไรต่อเชิญเลยได้เลยค่ะ
แล้วก็ยังสามารถช่วยล้างสารพิษได้ แล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคร้ายได้
อืม
ไม่ไม่ทำให้เราเจ็บป่วยง่ายค่ะ
อ๋อนะคะ
ค่ะ แล้วทีนี้เรื่องของการทานเจค่ะ
มีข้อดี
ทานอย่างไร
ค่ะ
ทานให้ถูกวิธี บางคนเนี่ยบอกว่า โอ๊ย ทานเจ ทานยังไงก็ได้ แค่ไม่กินเนื้อสัตว์ก็ได้แล้ว
ค่ะ ใช่
ทานเจอย่างไรให้ถูกวิธี เพราะบางทีทานเจไปเขาก็จะบอกว่า อ้าว แล้วในส่วนของเนื้อสัตว์ล่ะ ทีนี้เราก็ขาดคุณค่าทางสารอาหารอาหารไม่ครบห้าหมู่สิ
อือฮึ
ในระยะเวลาที่เรารับประทานเจอยู่อา
ใช่ ถ้าทานเจไม่ถูกวิธีมันจะส่งผลเสียต่อร่างกายของเรายังไงคะ
อืม ถ้าทานเจอย่างไม่ถูกวิธีก็มีผลเสียตามมาหลายอย่างอยู่เหมือนกันค่ะ อาจจะเสี่ยงเป็นโรคร้ายอย่างเช่นเป็นโรคไตความดันเบาหวานไขมันอุดตันเส้นเลือดโรคอ้วนหรือทำให้ขาดสารอาหารแล้วก็ท้องผูกได้เลย
อืม
อ๋อ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
มันเน้นปริมาณของแป้งเยอะเกินโซเดียมเยอะเกินใช่ไหมคะ
อืมก็อย่างเช่นพวกของหมักดองต่างๆพวกเนี้ยค่ะโซเดียมเขาสูงก็ทำให้เป็นไตได้ความดันได้หรือพวกอาหารหวานจัดเค็มจัดพวกเนี้ยค่ะก็ทำให้เป็นเบาหวานไขมันไตได้เช่นเดียวกัน
อืม อาหารแปรรูป
อาหารที่มีไขมันสูงใช่ค่ะส่วนใหญ่แปรรูปของเจก็จะเป็นพวกหมูทอดเจไก่เจพวกเนี้ยมันจะเป็นอาหารจำพวกทอดๆมันๆเยอะ
อืม อืม
ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าจะรับประทานอย่างไร
ค่ะแล้วก็
ถ้า เพราะเขาบอกว่า อ้าว ถ้าเกิดว่าเราทานเจเนี่ย ในเรื่องของสารอาหารทางด้านเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะ อาจจะขาดไป อันนี้อะไรมาทดแทนกันได้อย่างไรบ้างคะ?
อืม
อืมถั่วเหลืองเลยค่ะนมถั่ว
อ
อืม
เหลืองเต้าหู้จากถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วต่างๆเลยพวกนี้
ืม
ค่ะ
สามารถทดแทนโปรตีนที่เราหายไปได้ค่ะ
แล้วโปรตีนจากธัญพืชต่างๆจากพืชตระกูลถั่วต่างๆเนี่ยมันดีกว่าโปรตีนที่เราได้จากเนื้อสัตว์ยังไงคะ
มันมันดีกว่าอยู่แล้วค่ะ มันมีพวกกากใยเส้นใยอาหารสูงด้วย
อืม
แล้วก็มีทั้งมันมีทั้งวิตามินหลายตัวค่ะ
อืม
วิตามิน A บี หก บี สอง พวกเนี้ยเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดเลย มีครบอยู่ในนั้นค่ะ
แล้วก็ดีต่อผิวพรรณด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ มันดีต่อผิวพรรณทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่ง แล้วก็บางทีถ้ากินอย่างถูกวิธีก็สามารถช่วยลดน้ำหนักได้เช่นเดียวกันนะคะ
อ๋อ แล้วเราจะกินยังไงให้ถูกวิธีคะ แนะนำได้เลยค่ะ
ถ้ากินยังไงให้ถูกวิธี อันดับแรกเลย สักครู่นะคะ
ค่ะ วิธีการทานของเรา เราต้องทานยังไงนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ย
อืม
เรารับ ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ถ้ากินให้ถูกวิธีนะคะ ก็คืออันดับแรกเลย เลือกกินอาหารที่สมดุลค่ะ แล้วก็หลากหลาย
อืม
อันนี้สำคัญยกตัวอย่างเช่น กินผักผลไม้อย่างพอดี กินธัญพืชให้มากขึ้น เช่นตระกูลถั่วต่างๆ พวกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ ถั่วดำ ถั่วแดง หรือตระกูลถั่วต่างๆ พวกนี้ค่ะ แล้วก็เลือกกินอาหารหรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของไขมันดี หรือกรดไขมันไม่อิ่มตัว เช่นน้ำมันมะกอก อะโวคาโด คาโนล่า น้ำน้ำมันถั่วเหลือง เมล็ดเจีย พวกนี้ค่ะ ก็สามารถถูกวิธี
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราจะเปรียบเทียบได้ยังไงคะ ปกติเนี่ยเราทานเนื้อสัตว์ต่อวัน สมมุติว่าทาน สี่ร้อย กรัม ที่เพียงพอต่อร่างกายของเรา แล้วถ้าเราเนี่ยไปทานธัญพืช โปรตีนจากธัญพืชต่าง ๆ เนี่ย ปริมาณเนี่ย สี่ร้อย กรัม มันเท่ากันไหมคะ ระหว่างโปรตีนจากพืชกับโปรตีนจากสัตว์
ใกล้เคียงค่ะ
อืม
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 เพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีการใช้หลักการเดียวกันได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้มีอะไรจะส่งผ่านถึงคุณผู้ชมที่กินเจในปีนี้อยู่บ้างไหมคะ
ได้เลย
เชิญได้เลยค่ะ
ก็อยากให้กินเจเพื่อสุขภาพค่ะ ไม่อยากให้กินเจแล้วเกิดโรคตามมา เพราะฉะนั้นกินให้หลากหลาย กินให้สมดุล กินให้ถูกวิธีแล้วสุขภาพจะตามมาค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณคุณประกายดาวนะคะ ที่มาพูดคุยในรายการวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมก็จำวิธีการเคล็ดลับไปใช้กันนะคะ ทานอาหารที่หลากหลายนะคะ แล้วก็งดอาหารที่มีไขมัน แล้วก็รสหวานจัด รสเค็มจัดด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ เราต้องไม่ลืมเรื่องของการที่รับประทานเจแล้วเนี่ยต้องดูด้วยว่าพลังงานใด
อืม
สารอาหารใดที่เอามาทดแทนในสิ่งที่เราขาดหายไปอันนี้ถือ
อือฮึ ใช่แล้วค่ะ